ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Swift Review การแหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดฟีเจอร์เด็ด และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณคือคนรักรถกระบะรถสปอร์ตหรือรถยนต์ทุกกประเภทอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวสุดพิเศษของ Toyota Tascon รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุคสมรรถนะเหนือชั้น และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ไม่เคยมีมาก่อน Toyota Tascon สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความแข็งแกร่ง และความล้ำหน้าด้านการออกแบบด้านหน้าดุดัน ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์มอเฉียบ และเส้นตัวถังที่แข็งแรงให้ลุคที่ดึงดูดสายตาตั้งอยู่บนแชสซีใหม่ ที่เพิ่มความแข็งแรงรองรับการขับขี่ ทั้งในเมืองและออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ใต้ฝากระโปรงมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรเบนซิน วี หก ขนาด สาม ห้า ลิตร และรุ่นไฮบริดสำหรับคนรักโลกส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และตอบสนองทันใจ Tascon สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง เจ็ดพัน ปอนด์พร้อมระบบกันสะเทือนใหม่ และโหมดควบคุมเส้นทางแบบอัตโนมัติ ทำให้การลุยทางโหดกลายเป็นเรื่องง่ายดาย ภายในห้องโดยสาร Toyota ยกระดับสู่ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ด้วยเบาะหนังแท้พื้นที่กว้างขวางระบบไฟในห้องโดยสารสุดเท่ และระบบปรับอากาศแบบแยกโซน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัล ระบบชาร์จไร้สายลำโพงระดับพรีเมียม เจ บี แอล และหน้าจอ Head Up Display ที่ทันสมัยครบครันด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบช่วยรักษาช่องทางขับขี่ ด้านการใช้งาน Tascon รุ่นใหม่ มาพร้อมฝาท้ายแบบอเนกประสงค์พื้นที่กระบะท้ายขนาดใหญ่ไฟส่องสว่างในกระบะกล่องเก็บของเสริมและออปชั่นหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามานอกจากนี้ยังสามารถสตาร์ทรถจากระยะไกล และมีพื้นที่ทำงานเคลื่อนที่ในห้องโดยสารหลังเหมาะกับการใช้งานในยุคใหม่อย่างแท้จริง Toyota Tascon สองพันยี่สิบเจ็ด คือตัวแทนของรถกระบะยุคใหม่ ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความล้ำสมัย และเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน Tascon ก็พร้อมตอบโจทย์คุณได้ครบทุกด้าน ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก Swift Review Car อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ กับรีวิวรถยนต์รุ่นต่อไปจากทั่วโลกเร็วๆนี้